ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ปีใหม่พศ 2568 แล้วนะครับ พอดีผมไปเจอบทความหนึ่งมานะครับ แล้วก็เป็นบทความที่บอกเลยว่ากระแทกใจและตรงใจมากนะครับ และหลายๆคนไม่ยอมรับกับเรื่องนี้นั่นก็คือนะครับ คนเกินครึ่งประเทศเนี่ยขี้เกียจนะครับ เป็นบทความที่เขียนเอาไว้ ผมก็เอามานำเสนอและลองดูสิว่าจริงหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่ก็สมควรจะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงเฉยๆนะครับ รักสบายอยากประสบความสำเร็จ อยากแต่จะรวยแต่ไม่อยากทำอะไรนะครับ ก็คือรักสบายเนี่ยอยากประสบความสำเร็จเนี่ยอยากแต่จะรวยแต่ไม่อยากจะทำอะไร งานหนักก็ไม่เอา งานเบาก็ไม่สู้ เงินเดือนน้อยก็ไม่พอใจ ใช้ชีวิตติดหรูอยู่สบาย ถ่ายรูปชีวิตดีๆลงโซเชียลนะครับ สร้างเปลือกให้กับตัวเอง คนสมัยนี้เด็กรุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ทำกับข้าวไม่เป็นแล้วนะครับ เพราะโตมากับพ่อแม่ที่ซื้อกับข้าวให้กินมาตั้งแต่เกิด และบางครอบครัวถึงทำกับข้าวเป็นก็ไม่ทำแล้ว เพราะไม่มีเวลา วิถีชีวิตที่อยู่อาศัยไม่เอื้ออำนวย ที่สำคัญเดี๋ยวนี้ซื้อกินประหยัดกว่าทำเองก๋วยเตี๋ยวใครก็ทำได้ อร่อยหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่งเปิด YouTube ก็ได้สูตรที่พอจะทำได้แล้ว ผมรู้จักนะครับรุ่นน้องนะครับคนหนึ่งวันหยุดออกมาทำกิจกรรมกับครอบครัว เธอเลยตัดสินใจทำก๋วยเตี๋ยวกินเองที่บ้าน ในบ้านมีสมาชิก 5 คน เธอไปจ่ายตลาด ได้ของมาจนครบ แล้วหันมาทำ ทำเสร็จก็คงพอกินได้ แต่ที่ตามมาคือต้องมานั่งล้างจานนะครับ ล้างชามนะครับ ล้างของที่ทำอีกนะครับ วันทั้งวันก็หมดไปกับการเตรียมวัตถุดิบต้มน้ำซุป สรุปหมดเงินไปนะครับ กับการทำก๋วยเตี๋ยวเกือบพันแถมเหนื่อยอีก ถ้าไปกินที่ร้านที่ชอบต่อให้สั่งพิเศษ 5 คนไม่มีทางหมดเกิน 500 แถมไม่ต้องล้างชามด้วย นะครับทีนี้รู้หรือยัง เดี๋ยวนี้ทำไมคนถึงไม่ทำกับข้าวกิน และนิยมซื้อกินมากกว่า คุณลองไปดูตามมหาวิทยาลัยนะครับส่วนใหญ่นะครับที่คนเรียนเยอะๆ ก็บัญชี นิเทศ วิศวะ ไปดูคณะเกษตรสิมีกี่คน เพราะอะไร เพราะค่านิยมที่ถูกปลูกฝังกันมาว่า เรียนสูงๆจะได้ทำงานดีๆ แต่งตัวสวยๆในห้องแอร์ไม่ต้องมาทำนานะครับทำไร่อย่างพ่อกับแม่ ทุกคนแห่เรียนบัญชี แล้วทำตามค่านิยมที่คนรุ่นก่อนยัดเยียดใส่หัว แล้วยังไง จบมาล้นตลาดบัญชีจบมาปีหนึ่งเป็นแสน มีคนทำกี่คน มีงานทำเนี่ยกี่คน เพราะคนคิดเหมือนกันหมดว่าเรียนสูงๆจบมาจะได้งานดีๆแต่งตัวสวยๆในห้องแอร์ในความเป็นจริงโรคมันโหดละมันโคตรที่จะโหดร้ายนะครับติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสีกันในที่ทำงานภาพลักษณ์ดูดีจิตใจจ้องจะทำลายกันเห็นใครได้ดีกว่าไม่ได้นะครับหาว่าประจบประแจงเจ้านายใส่ชุดสวยแต่หัวใจบอบช้ำบางคนเนี่ยหักมุมกลับบ้านเกิดไปทำสวนไปเลี้ยงสัตว์ไปทำเกษตร เหนื่อยตากแดดนะครับไม่ได้แต่งชุดสวยแต่รวยและมีความสุขคุณไปดูได้เลยเด็กรุ่นใหม่มีใครอยากทำนามีใครอยากทำสวนมีใครอยากเลี้ยงกบน้อยมากๆนะครับมีแต่คนอยากสบายอยากอัพรูปกาแฟหรูลงเฟซอยากอัพรูปชีวิตดีๆไม่นานเราจะได้เห็นต่างชาติมาปลูกข้าวบนแผ่นดินไทยและไม่นานเราต้องได้ซื้อข้าวนะครับต่างชาติกินเพราะคนไทยบางคนขี้เกียจหนักไม่เอาเบาไม่สู้ดูไม่ดีกูไม่ทำนะครับ ร้านข้าวมันไก่ให้ค่าแรงวันละ500 บาทกินฟรีไม่ทำงานยอมไปทำงานเป็นเสมียนปั๊มน้ำมันเงินเดือน 12,000 นี่แหละความจริงที่แสนจะเจ็บปวดในสังคมไทยสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อคือคนไทยเกินครึ่งประเทศเนี่ยขี้เกียจนะครับและถ้าเราขยันจะเกิดอะไรขึ้นคนไทยเกินครึ่งประเทศไม่ทำกับข้าวกินแล้วถ้าเราทำขายทำอย่างไรดีทำอร่อยจะเกิดอะไรขึ้นคนไทยเกินครึ่งประเทศไม่ทำเกษตรแล้วถ้าเราทำจะเกิดอะไรขึ้นเท่านี้แหละที่จะบอกและขอบอกเลยว่านะครับอาหารกับเกษตรคืออาชีพที่ไม่มีวันตายไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะครับคุณก็ต้องกินนะครับเสื้อแสนสวยที่อยากได้ไม่มีเงินซื้อก็ต้องรอสิ้นเดือนได้นะครับแต่ถ้าลูกคุณหิวข้าวตอนนี้รอกินสิ้นเดือนไม่ได้นะครับผมอาจพูดไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับโรคมันเป็นนะต้องมีทุกอาชีพมีทุกวงการไม่ได้บอกให้ขายอาหารกันหมดไม่ได้บอกให้ทำนากันหมดแต่จะบอกให้มองเห็นโอกาสทองนะครับคนส่วนใหญ่ขี้เกียจ เราขยันเราจะกลายเป็นคนส่วนน้อยที่สำเร็จและร่ำรวยได้ไม่ยาก ในเมื่อนะครับคนขี้เกียจเยอะเราก็แค่หาของมาขายคนขี้เกียจสิขอบคุณบทความดีๆจากนะครับสิริทัศน์สมเสงี่ยมอันนี้ก็เป็นบทความนะครับที่เรียกว่าโอ้โหเนี่ยพูดได้ฉุกคิดและตรงใจมากนะครับก็อยู่ที่แต่ละคนนะครับว่าจะคิดเห็นเป็นอย่างไรครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ